Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะทุกคนบูมจะต้องไปถ่ายโฆษณา Regency อาทิตย์นี้แหละบูมก็เลยขอถ่ายแบบเต็มๆก่อนสักสองคลิปสองคลิปนี้เต็มเลยใช่ปะสองคลิป แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวบูมจะมีเพลงของน้องหน้าใหม่เพลง Box Shock มาลง react ให้ฟังกันนะคะ ให้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แต่ว่าเพลงนี้วันนี้ที่บูมจะมาทำก็คือเพลงคำสิบห่อของปู่จ๋านลองไมค์นี่ไม่ได้ทำเพลงปู่จ๋านนานแล้วเออจะบอกว่ามีคนเคยให้ทำเพลงพวังจิตบูมทำเพลงพวังจิตไปแล้ว แต่เป็นในรูปแบบของการ cover ลำนะคะ ไปดูกันนะคะเดี๋ยวบูมส่งให้ดูนี่ตรงนี้นะคะ ไปดูกันเยอะๆนะทุกคนเป็นการแบบ cover ลำของบูมนะคะ มีความสวยงามหรือเปล่า <laughs> ไปดูกันเอาเองนะเรื่องหลายปีแล้วประมาณ สอง ปีแล้วนะพวังจิตโอเคส่วนวันนี้เราจะมาทำเพลงคำสิบห่อนะคะคำปงคำแปลอะไรยังไงไปฟังกันใน recap นะ เพราะว่าในนี้เขาก็มีแปลคำว่าคำสิบห่อด้วย rapper ล้านนาของเราโอเคจะเอามาฟังกันเลย มาละ นี่ดนตรีกลอง
และข้าต้องทำฉันใดถึงจะได้ใจจะเอามาครองและเจ้าต้องการสิ่งใดแก้วแหวนกำไลหรือว่าเงินทองข้าพร้อมจะเอ่ยคำมั่นกล่าวคำรักนั้นมิสั่นมิคลอนจึงร้อยทุกคำไม่เป็นวลีพันบทกวีพันเสียงของกลอน
นี่
หอหับห้องนอนหัวเมืองนครข้าก็พอมีช้างม้าหรือว่าวัวควายเจ้าจะได้อะไรบอกมาอย่ารอรีเสบียงหมูเห็ดเป็ดไก่ตัวขมีมากมายให้เจ้าได้เปรมปรีสัตว์สิ่งมันจะรักจนตายให้ชีพมันลายร่างกายเป็นอินทรีย์กลายเป็นเท่าธุลีให้ผืนดินมันมากลบหน้าหัวใจข้ายังทวินความรักจะสิ้นเมื่อเห็นศพข้ายอมไม่ตบหน้าหากชมหญิงใดว่างามไปกว่าเจ้าหัวใจข้าหลงข้าไหลยิ่งกว่าเมลัยที่อยู่ในจอกเหล้าคนเขาบอกเล่าลือเรื่องมาจากเมืองเหนือวลีได้ยินประจำคืองามล้ำและก็งามเหลือไม่ต้องหนีเสือปะจระเข้แล้วหนีไปสุดคลองเพราะข้าจะคอยพัดวีปฏิบัติอย่างดีไม่มีหยุดมองของที่หลุดจองก็อาจเป็นเพราะไม่ยอมใจมัดจำเสวนากันให้เข้าใจไฟหนึ่งไฟใดจำต้องรับฟังหากจะนับตังคงพอซื้อนางให้เจ้าเป็นพันไล่คนอื่นแค่ไม่อาจปันใจและคงจะไม่ให้มีเรื่องงามไส้ชายใดตามไล่จีบเจ้าข้าจะป้องปรามทุกคำที่พูดออกไปล้วนมาจากใจไม่ใช่ท่องรามเจ้าคือความงามประดับใจให้สุขและสวยใสเจอเจ้าถือว่าโชคดีกว่าถูกลอตเตอรี่หรือว่าหวยไหนเจ้างามกว่าใครในหมื่นแสนดินแดนโลกหญิงอื่นยังห่างไกลเป็นปีแสงหรือว่าแสนโยชน์จะรักตลอดไปไม่ในแดงสืบไปแสนโคตรจะกุมมือเจ้าไว้ตลอดไปจนต้นแขนโยกเจ้าจะได้สิ่งใดใต้ท้องนภาข้าจะหาให้ราชรถเรือนแก้วหรือเพียงเรือแจวข้าจะหาให้ผ้าไหมที่ปะไก่ทองจนคนเขามองข้าจะหาให้จะปกจะป้องทุกทิศจนกว่าชีวิตของข้าจะหาไม่ยามเมื่อชิดใกล้กระสุกอารมณ์และก็สมฤดียามเมื่อเดินตามไล่กระแสของใจไหลมันกับนาทีร่วมหอแล้วก็ลงเรือนมันจักสวยเหมือนแสงดาวที่ส่องทวีให้รักนั้นชัดชวานสว่างเนิ่นนานพายุมณี Love more than anyone อยากบอกว่ารักเจ้ามากกว่าใคร
นี่ ว้าว โอ้ ต้นแขนยัง ดู ดูคำ โอ้โห
และ love with all my heart อยากบอกว่ารักเจ้าจนหมดใจ อยากบอก love forever จะรักตัวเจ้านานตลอดไปจนชีพของข้านั้นต้องมาลายรักไม่เสื่อมคลาย Love until you die ลองมา
ใช่ได้
close my eye กำเดียวบ่ได้เจ้าลองมาพอ ถามว่า do you love me สาวเจ้าคนดีจะฮักข้าก่อข้าเป็น
โอ
normal people บ่ได้เลยเนอร์ข้ามาใจคนรอจะ
้
คอย take care ดูแลอย่างดีเงินคำติมีค่าฮือเป็นซิปห่อ
No more people
Love more than anyone อยากบอกว่ารักเจ้ามากกว่าใคร
โห
และ love with all my heart อยากบอกว่ารักเจ้าจนหมดใจ อยากบอก love forever จะรักตัวเจ้านานตลอดไปจนชีพของข้านั้นต้องมาลายรักไม่เสื่อมคลาย Love until you die ลองมา
อาทิตย์ได้
close my eye กำเดียวบ่ได้เจ้าลองมาพอ ถามว่า do you love me สาวเจ้าคนดีจะฮักข้าก่อข้าเป็น normal people บ่ได้เลยเนอร์ข้ามาใจคนรอจะคอย take care ดูแลอย่างดีเงินคำติมีค่าฮือเป็นซิปห่อ
เจ้า โอ้ยบอกเลยเพลงนี่เพลงที่ดีที่สุดของบูมของปีเหมือนกัน อ่ะมาทุกคน ไปไปฟังความคิดเห็นของบูมใน recap ตามมาเจ้า